เครื่องปั่นไฟ ต่อ แก๊ส LPG นะครับ ตอนนี้ก๊อกน้ำมันติดแล้วนะครับ ทำงานด้วยแก๊สอย่างเดียวเลยวันนี้ วันนี้ทำงานด้วยแก๊สอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยครับแก๊ส ลองปิดแก๊สนะครับ เห็นไหมครับ ใช้อยู่ใช้หม้อต้มนะครับ นู่นครับคาบิว คาบิวอยู่ด้านใน ต่อ ท่อแก๊สเข้าไปใน คาบิว แล้วก็นี่ครับ ลงมาที่หม้อต้ม เปิดวาล์ว นะครับ ท่อแก๊สลงไป ถังที่ถัง กลับมา ที่ตัวตโล นี่ครับใช้ได้กับรุ่นนี้นะครับ โอเค เผื่อใครสนใจทำเป็นแนวทางนะครับ ประหยัด กว่า สามเท่านะครับตอนนี้ลิตรละสิบบาท ใช้แก๊ส LPG ลิตรละสิบบาทเอง ตอนนี้ราคาน้ำมันก็ ขึ้นไปที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้ว ถังถังนี้ร้อยเดียวใช้ได้ทั้งวัน ร้อยเดียวใช้ได้ทั้งวันเลย โอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมปิดให้ปิดให้ดูเลย ปิดปิดเครื่อง อ่าปิดแก๊สแล้ว เครื่องก็ดับเลย แต่ว่าต้องสตาร์ทน้ำมันนะครับตอนเช้า สตาร์ทน้ำมันก่อนปิดวาล์วแก๊สก่อน ปิดวาล์วแก๊สได้หมด ปิดวาล์วน้ำมัน แล้วก็ตอนเช้าเปิดวาล์วน้ำมัน แล้วก็สตาร์ทน้ำมัน ก็จะเรียบร้อยก็จะใช้ได้พอว่าน้ำมันติดสักพักหนึ่งก็ เปลี่ยนเป็นแก๊ส นะครับ โอเคก็มีซื้อตัวข้อข้อต่อแปลงข้อต่อแปลงปั๊มแรงดัน หม้อต้ม ชุดคาบิวจริงๆแล้วมัน ผมถอดแยกมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะมันมันใส่มันใส่ไม่ได้ มันมาพร้อมคาบิวนะครับตัวนี้ มาพร้อมคาบิว แล้วก็เอาคาบิวพอดีมันเข้าร่องเป๊ะกับกับคาบิวของตัว ไอ้เครื่องปั่นไฟนี้มันก็เลย โชคดีไป สตาร์ทติดชึ่งเดียวติดเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ